เมื่อเวลาบวชมาอาจารย์สวดอุปชาบอกอ่ะ ตาจาปัญจกรรมฐานกรรมฐานมีหนังเป็นที่ห้าเจสาโลมานาขาทันตาตาโจตาโจทันตานาขาโลมาเจสาจริงหรือเปล่าอาจารย์มหา อุปชาบอกอย่างนี้ไหม อุปชาไหนถ้าไม่บอกมูลกรรมฐานนี้อุปชานั้นวิบัติ ไม่สมกับเป็น อุปชาเลย ขาดจากการเป็นอุปชา จะต้องสอนมูลกรรมฐานมูลกรรมฐาน กรรมฐาน ฐานนั้นเป็นที่ตั้งแห่งการงานก็คือตัวตนสกลกาย เห็นไหม คือมาดูองค์สงฆ์อันนี้ สังฆัง สรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ